สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปชมสนาม Allianz Arena ของบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งในสนามที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกใบนี้ครับผมเนี่ยไปเยอรมันมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับให้ดูเกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับไลป์ซิกครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเดินเข้าไปในสนามด้วยกันนะครับสนาม Allianz Arena เนี่ยเป็นสนามเหย้าของทีมบาเยิร์นนะครับมีความจุ เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่นั่งและที่สำคัญเนี่ยมันเต็มทุกนัดนะครับเพราะว่าคนเยอรมันเขาบ้าบอลและที่สำคัญเนี่ยราคาตั๋วเนี่ยถูกมากๆครับตั๋วใบราคาถูกสุดก็คือ สิบห้า ยูโรหรือประมาณ หกร้อย บาทเท่านั้นเองครับคือสโมสรเนี่ยต้องการให้ตั๋วมีราคาจับต้องได้ไม่แพงเกินไปและทีนี้เนี่ยค่อยมาทำกำไรกับพวกการขายของที่ระลึกนะครับด้านในสนามเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นช่วงก่อนแข่งนะครับคือต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สวยงามอลังการมากอันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าสนามเขาเนี่ยใหญ่กว่าราชมังแต่การวาง layout ใดๆเนี่ยทำได้ดีมากๆนั่งตรงไหนก็เห็นชัดนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของที่นั่งนะครับที่นั่งเนี่ยดีมากสบายมากเก้าอี้เนี่ยสมบูรณ์สุดๆไม่มีการชำรุดใดๆนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เดินเข้ามาดูด้านในสนามนะครับก็จะเห็นการตกแต่งภายในครับซึ่งผมก็ชอบนะครับชอบที่สโมสรเขาเนี่ยเอารูปประวัติศาสตร์เก่าๆของนักเตะยุคอดีตเอาภาพต่างๆเนี่ยมาแปะติดร้อยเรียงกันทำให้แฟนบอลได้เห็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ๋งมากนะครับทีนี้เนี่ยพอเดินมาอีกหน่อยนึงครับก็จะไปถึงโซนที่เรียกว่า press conference ครับหรือว่าห้องแถลงข่าวนะครับซึ่งผมเนี่ยไปมาหลายสนามแล้วนะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าห้อง press conference ของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โหใหญ่โตมากจริงๆครับนักข่าวที่มาดูในแต่ละเกมเนี่ยมีมากเกินกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับผมเนี่ยไปถึงสนามก่อนแข่งประมาณ สอง ชั่วโมงครับก็เลยมีเวลาไปเดินดูร้านขายของที่ระลึกแป๊บหนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าคนเนี่ยเยอะมากๆพลุกพล่านมากผมว่าขายของวันเดียวเนี่ยได้เงินเป็น สิบ สิบ ล้านเลยนะครับของขายเยอะมากครับเสื้อบอลของกระจุกกระจิกมากมายสโมสรเขาเก่งนะครับที่ทำของที่ระลึกออกมาขายได้หลายรูปแบบอย่างนี้ครับส่วนในบรรดาเสื้อบอลทั้งหมดนะครับเสื้อที่ขายดีที่สุดก็คือเสื้อเบอร์เก้าของแฮร์รี่เคนซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ยิงกระจุยกระจายขนาดนั้นครับคือเสื้อของนักบอลคนอื่นเนี่ยพอลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อเสร็จใช่ไหมครับก็ต้องเอามาจุดสกรีนแบบตรงนี้ครับแต่ว่าเสื้อของแฮร์รี่เคนเนี่ยทางสโมสรเขาสกรีนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเตรียมขายอย่างเดียวครับหลังจากดูของที่ระลึกเสร็จนะครับตอนนี้ก็ใกล้ๆจะได้เวลาแข่งขันแล้วนะครับผมก็เดินเข้ามาในสนามเลยแล้วกันนะครับก็พบว่าบรรยากาศตอนเริ่มจะแข่งเนี่ยโหต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับด้านทิศใต้ของสนามเนี่ยเราจะเรียกกันว่า Südkurve นะครับเป็นกลุ่มแฟนบอลพันธุ์แท้ของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกที่จะร้องเพลงเชียร์ตลอดเวลานะครับทำให้บรรยากาศเนี่ยคึกคักมากๆครับจากนั้นไม่นานเนี่ยพอได้เวลาแข่งนักเตะก็เดินลงสู่สนามนะครับเกมนี้บาเยิร์นต้องการชนะเพราะว่าเพิ่งจะแพ้มาสามนัดรวดพวกเขาก็เลยต้องตั้งใจเล่นมากๆนะครับในเกมการแข่งขันนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้ประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าที่ซื้อมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าไลป์ซิกเนี่ยตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งอย่างไรก็ตามแฮร์รี่เคนคนเดิมครับมายิงอีกลูกได้นาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง ครับซึ่งแฟนๆก็เฮทั้งสนามเพราะว่าชัยชนะเกมนี้ทำให้พวกเขายังพอมีความหวังในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาได้ต่อไปครับผมซึ่งพอจบเกมปั๊บเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมนะครับที่นักเตะจะเดินมาขอบคุณแฟนๆรอบสนามครับและจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านอย่างมีความสุขนะครับแฟนบอลกลับบ้านแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าคนที่เป็นนักข่าวเนี่ยก็จะต้องทำงานต่อนะครับงานของนักข่าวยังไม่จบนะครับพอเตะบอลเสร็จปั๊บเนี่ยนักข่าวเนี่ยจะมาพื้นที่ที่เรียกว่า mixed zone นะครับปกติแล้วเนี่ยนักข่าวกับนักฟุตบอลเนี่ยเขาจะอยู่คนละห้องจะไม่เจอกันเลยนะครับแต่ว่า mixed zone เนี่ยจะเป็นจุดที่อนุญาตให้นักข่าวกับนักกีฬาสามารถเผชิญหน้ากันได้นะครับโดยนักข่าวเนี่ยสามารถยื่นไมค์ชวนนักบอลคุยได้เลยนะครับถามอะไรก็ได้ที่ต้องการถ้าเกิดนักบอลมีอารมณ์อยากจะตอบเขาก็จะตอบครับอย่างวันที่ผมไปเนี่ยเอริกไดเออร์นะครับซึ่งเพิ่งย้ายไปอยู่บาเยิร์นเนี่ยก็เดินมาให้สัมภาษณ์ครับเขาก็เล่าหลายเรื่องครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้หวังจะติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดถูกแกเรธ เซาธ์เกตเรียกก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับจากนั้นก็มีคิมมินแจนะครับที่ลงเป็นตัวสำรองเนี่ยเดินมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้ คือถ้าเกิดเป็นสื่อเจ้าอื่นเนี่ยเขาไม่พูดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มั่นใจในภาษาเยอรมันแต่ว่าพอเป็นคนเกาหลีถามปุ๊บเนี่ยแบบนี้เขาก็ยอมตอบนะครับส่วนโทมัสมุลเลอร์เนี่ยก็เดินมาให้สัมภาษณ์เป็นคนต่อไปนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยรุมล้อมเยอะมากครับเพราะว่ามุลเลอร์เนี่ยเป็นคนใจดีครับถามอะไรก็ตอบหมดเลยและคนสุดท้ายก็คือแฮร์รี่เคนนะครับแต่ว่าเคนเนี่ยไม่ได้คุยกับนักข่าวคนอื่นๆนะครับคุยแค่ช่องทางการของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเฉยๆนะครับจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านครับไม่ใช่แค่ทีมเหย้านะครับแต่ว่าทีมเยือนเนี่ยก็จะเดินออกมาตรง mixed zone เช่นกันอันนี้คือดานิโอโมครับดาวเตะของไลป์ซิกครับก็ออกมาคุยด้วยคือถ้าเกิดเราอยากถามอะไรเนี่ยก็สามารถยื่นไมค์คุยกับเขาได้เลยนะครับและแล้วครับภารกิจของผมในการมาเยือนสนามบาเยิร์นมิวนิกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมได้มาดูฟุตบอลและก็ได้มาเจอนักเตะดังๆหลายคนอันนี้ก็พาทุกคนมาให้ดูนะครับว่าสนามอาริอันซ์อารีนาที่โด่งดังในฟุตบอลเยอรมันเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับไว้โอกาสหน้าเนี่ยถ้าเกิดผมไปสนามไหนอีกจะเอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับเหมือนพาทุกท่านไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับผม